สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ muay thai Hero และมินทีครับ หลังจากที่สายดารานะครับผมตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ เปิดตัวได้สวยงามในศึก ONE Championship นะครับ เอาชนะน็อกนะฮะชอนเคนซี่ไปในยกที่ สาม นะครับผม โดยวันนั้นเนี่ยออกอาวุธมวยไทยได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็มีคนนะครับผมสอบถามเข้ามาว่าถ้าเกิดว่าอยากเห็นตะวันฉายเนี่ยได้แชมป์นะครับผมในศึก ONE แชมเปี้ยนมวยไทยเนี่ยจะต้องเจอใครยังไงบ้างนะครับ เพื่อที่ไปเจอกับเจ้าของแชมป์อย่างน้องโอนะครับผมไก่ย่าง ห้า ดาวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูครับในแบนตัมเวทเนี่ยใน ranking มีใครนะครับผมที่ติดอันดับอยู่บ้าง แล้วก็มีใครที่น่าจะเป็นคู่ชกที่ขวางทางตะวันฉายไปเจอกับแชมป์นะครับผมลองไปชมกันเลย คนที่ ห้า ครับ ไม่ได้ติดอยู่ใน ranking ห้า อันดับแรกในปัจจุบันนะครับ นั่นคือแสงมณีสอกาแฟมวยไทยครับ โดยทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมา สาม ครั้งนะครับผมแสงมณีเนี่ยแพ้ไป สอง ครั้งครับแล้วก็ชนะครั้งหนึ่งครับผม แต่เนื่องจากว่าแสงมณีเนี่ยโดนกุหลาบดำนะครับน็อกไปในการแข่งขันใน ONE นะครับจึงไม่ติดอันดับ ranking ครับแต่เชื่อว่าถ้าเกิดมาเจอกันในภาคที่สี่เนี่ยคู่นี้ต้องมันแน่ๆครับเพราะฝีมือดีเนี่ยทั้งคู่เลยนะครับ สำหรับคนต่อไปครับโบโบแซกโก้ฮะนักมวยฝรั่งเศสวัย สามสิบสอง ปีนะครับโบโบแซกโก้เนี่ยรั้งอันดับ ห้า ใน ranking นะครับรายนี้เนี่ยดีกรีแชมป์นะครับผม ดับเบิลยู เอ็ม ซี มวยไทยนะครับแล้วก็แชมป์ ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ ครับเคยปิดเกมคู่แข่งด้วยการน็อกเอาท์เนี่ยมาแล้วถึง สามสิบ คนนะครับผมจากชัยชนะ เจ็ดสิบสอง ครั้ง โดยเคยปะมือกับนักชกชื่อดังอย่างสิงห์มณีแก้วสำริดครับเพชรบุญชู เอฟ เอ กรุ๊ปเลียมฮาริสันลาฟิโบฮิกนะครับมาแต่ว่าแพ้คะแนนให้กับกุหลาบดำสจเพียงอุทัยครับในไฟเปิดตัวของทั้งคู่นะครับสำหรับคนที่ สาม นะครับนั่นคืออาราเวอร์ดี้ลามาซานอฟครับอ่ามวยรัสเซียนะครับผมแชมป์โลก ONE Kickboxing ครับในรุ่นแบนตัมเวทนะฮะวัย ยี่สิบหก ปีครับอาราเวอร์ดี้ลามาซานอฟเนี่ยเพิ่งเสียเข็มขัดนะครับผมให้กับกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแต่เขาเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะสู้ต่อในมวยไทยนะครับผมเพราะว่าเขาอยู่ในอันดับที่ สี่ นะครับใน ranking นี้ฮะเขาเป็นเจ้าของแชมป์นะครับผม ไอ เอฟ เอ็ม เอ ครับสามสมัยเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เคยเจอกับก้องศักดิ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับผมซึ่งเป็นรุ่นพี่ร่วมค่ายของตะวันฉายมาแล้วนะฮะและยังเป็นนักชกคนแรกนะครับผมใน ONE Championship ครับที่เอาชนะเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเมื่อครั้งเพชรมรกตเนี่ยต่อยอยู่ในรุ่นแบนตัมเวทนะครับผมแต่ว่าเพชรมรกตเนี่ยขยับไปรุ่นเฟเธอร์เวทภายหลังนะครับก็เป็นอีกนักชกคนหนึ่งครับผมที่ตะวันฉายเนี่ยต้องน่ามีโอกาสได้เจอนะครับผมสำหรับนักชกคนที่สี่นะครับผมนั่นคือกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนั่นเองครับอ่าคนนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่สามของ ranking นะครับผมในรุ่นนี้เนี่ยเอ่อกุหลาตะวันฉายเนี่ยเคยเอาชนะซ้ายอุกกาบาตนะครับผมกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับมาแล้วถึง สาม ครั้งเลยนะครับผมและในล่าสุดนะครับผมทางกุหลาบดำเนี่ยก็พ่ายแพ้ให้กับรุ่นพี่ร่วมค่ายของตะวันฉายอย่างรถเหล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนั่นเองครับซึ่ง จะบอกว่าเจอกันใน รายการ ONE Championship เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นใช้นวมเล็กครับก็มีโอกาสนะครับผมที่ทางสายอุกกาบาตนะครับผมกุหลาบดำสจเปียกอุทัยเนี่ยจะสามารถที่จะล้างตาตะวันฉายได้ครับแต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตะวันฉายเนี่ยก็โหต่อยใน ONE Championship เนี่ยเห็นแล้วฝีมือดีมากๆนะครับผมถ้ากุหลาบดำไม่สามารถบี้ตะวันฉายได้เนี่ยก็น่าจะลำบากเช่นกันนะครับแต่ว่าก็น่าสนใจครับทั้งสองคนนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในภาคสี่นะครับก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผมว่ากุหลาบดำจะทำเอาชนะได้หรือว่าทางตะวันฉายเนี่ยจะย้ำแค้นเป็นรอบที่สี่ครับ คนต่อไปนะครับผมก็คือเสมาเพชรแฟร์เทคครับผมอ่าเสมาเพชรแฟร์เทคนะครับปัจจุบันเนี่ยรั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงเบอร์หนึ่งของรุ่นเลยครับผมโดยตั้งแต่เข้ามาอยู่ในสังกัด ONE Championship เนี่ยเขาเก็บชัยชนะถึงสี่ครั้งเลยทีเดียวแต่ว่าแพ้ให้กับน้องโอไก่ย่างห้าดาวนะครับผมเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ สองไฟต์ล่าสุดเนี่ยเสมาเพชรนะครับผมก็ปราบรุ่นพี่ร่วมค่ายของตะวันฉายมาแล้วถึงสองคนนะครับทั้งรถเหล็กนะครับผมใน ONE Championship และพงศิรินะครับผมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมทางเวทีเจ็ดสีครับถ้าตะวันฉายนะครับผมอยากจะขึ้นไปชิงแชมป์โลกรุ่นนี้กับน้องโอครับก็จำเป็นจะต้องผ่านด่านเสมาเพชรแฟร์เทคนั่นเองครับผมแต่ว่าทางตะวันฉายเนี่ยก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าเขาสนิทกับทางเสมาเพชรแฟร์เทคครับก็เขาก็เลยบอกว่าเจอกับใครก็ได้ครับผมในห้าคนที่พูดมานะครับแต่ว่ายังไม่อยากขอเจอกับทางเสมาเพชรแฟร์เทคครับเพราะว่าสนิทกันนั่นเองครับก็ขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกันถ้าจะต้องเจอนะครับ นี่คือห้านักชกนะครับผมที่แอดมินเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นด่านขวางทางตะวันฉายนะครับผมไปชิงแชมป์กับน้องโอไก่ย่างห้าดาวที่เป็นเจ้าของบัลลังก์ในรุ่นแบนตัมเวทนี้อยู่ครับก็ทางเพื่อนๆเนี่ยอยากชมคู่ไหนครับระหว่างตะวันตะวันฉายเจอกับใครในห้าคนนี้ครับถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยของแอดมินเนี่ยอยากชมการแข่งขันระหว่างตะวันฉายแล้วก็แสงมณีนะครับผมในภาคที่สี่นะครับผมจะมาดูกันว่าจะเป็นตะวันฉายที่ฉีกไปเป็น สามหนึ่ง หรือว่าแสงมณีจะตีตื้นขึ้นมาเป็น สองสอง นะครับมาเจอกันใน ONE Championship เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าต้องสนุกแน่นอนนะครับผมก็วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าชอบนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าอยากเห็นนะครับผมตะวันฉายเนี่ยไปเจอใครครับเผื่อแอดมินเนี่ยจะส่งข้อมูลเหล่านี้นะครับผมไปให้ทาง ONE Championship ครับเผื่อเขาจะจัดการแข่งขันแบบตามใจแฟนมวยขึ้นมาบ้างนะครับผมเอาไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง muay thai Hero นะครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ